วันศุกร์ที่ 22 กันยายน 2566 สำนักงานชลประทานที่ 7 โดยนายจักรินทร์ ประเสริฐสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 7 พร้อมด้วยผู้อำนวยการส่วน ผู้อำนวยการโครงการ หัวหน้าฝ่าย และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำ ณ เขื่อนลำเซบายอำนาจเจริญ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อประชุมรับทราบสถานการณ์น้ำของแม่น้ำลำเซบาย รวมทั้งวางแผนเตรียมความพร้อมบริหารจัดการมวลน้ำหลาก และวางแผนเผชิญเหตุ ให้สามารถเข้าช่วยเหลือและบรรเทาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนให้ได้มากที่สุด จากนั้นได้ลงพื้นที่บริเวณพนังกั้นน้ำสาย c บ้านปักแฮด ตำบลนาคำ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร สืบเนื่องจากมีฝนตกหนักในพื้นที่ตอนกลางของลุ่มน้ำชี บริเวณจังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ และร้อยเอ็ด ส่งผลให้มีปริมาณน้ำท่าไหลลงสู่แม่น้ำชีและแม่น้ำมูลอย่างต่อเนื่อง และเนื่องจากปริมาณน้ำในพื้นที่การเกษตรล้นข้ามคันพนังไหลลงสู่ลำเซบาย ทำให้คันพนังกั้นน้ำขาด1แห่ง ในการนี้ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 7 ได้พบปะพูดคุยเพื่อทำความเข้าใจร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทางการเกษตรที่ได้รับความเสียหาย โดยทางกลุ่มพี่น้องประชาชนมีความต้องการให้น้ำระบายออกจากพื้นที่ก่อน จึงให้เจ้าหน้าที่ของกรมชลประทานเข้าดำเนินการแก้ไขในจุดที่พังเสียหาย
ข้อสรุปของชาวบ้านเขาบอกว่าเปิดไว้ก่อนนะครับ เปิดไว้ก่อนเนื่องจากน้ำที่ท่วมเนี่ยข้างบนมันยังเยอะอยู่นะครับ น้ำด้านบนยังเยอะเมื่อลงมาถึงตรงนี้ถ้าเราปิดปัญหาคือปริมาณน้ำจะเข้าท่วมชุมชนนั้นชาวบ้านเขาก็ ยืนยันว่าเขาขอให้เราเปิดไว้ก่อนเพื่อให้น้ำลงลำเซบาย เมื่อลดแล้วค่อยมาปรับปรุงแก้ไขอาจจะเป็นสร้างอาคารสร้างประตูขึ้นมาเพื่อควบคุมน้ำเข้าและน้ำออกในจุดตรงนี้อีกทีหนึ่งในสถานการณ์น้ำโดยทั่วๆไปช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำเหนือคือเหนือมูลกับเหนือ ชีเนี่ยค่อนข้างเยอะ ลงมาไหลรวมมาที่จังหวัดอุบลนะครับ บางส่วนก็จะไหลลงมาจากอำนาจเจริญจากยโสธรก็จะมาอยู่ตรงลำเซบาย แต่ตรงนี้ เราได้จัดการจราจรทางน้ำนะครับ สลับมูลสลับชีแล้วเพื่อให้สามารถบริหารจัดการน้ำในส่วนของลำแม่น้ำมูลที่เราควบคุมดูแลอยู่ว่าสามารถบริหารจัดการน้ำได้ ฝากเป็นกำลังใจพี่น้องที่ได้รับผลกระทบกับน้ำของแม่น้ำมูลนะครับ ก็ขอให้ท่านมีปัญหาที่เกิดขึ้นให้โทรหา 1460 กรมชลประทานครับ เรายินดีรับใช้ครับ